1340 สกาวาทีถามว่า ญาณนับเนื่องในสังขารขันธ์ แต่เป็นธรรมไม่มีอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ปัญญานับเนื่องในสังขารขันธ์ แต่เป็นธรรมไม่มีอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ปัญญานับเนื่องในสังขารขันธ์ และเป็นธรรมมีอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ญาณนับเนื่องในสังขารขันธ์ และเป็นธรรมมีอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1341 สกาวาทีถามว่า ญาณนับเนื่องในสังขารขันธ์ แต่เป็นธรรมไม่มีอารมณ์ ส่วนปัญญานับเนื่องในสังขารขันธ์ และเป็นธรรมมีอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สังขารขันธ์ส่วนหนึ่งเป็นธรรมมีอารมณ์ แต่อีกส่วนหนึ่ง เป็นธรรมไม่มีอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สังขารขันธ์ส่วนหนึ่งเป็นธรรมมีอารมณ์ แต่อีกส่วนหนึ่งเป็นธรรมไม่มีอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์ ส่วนหนึ่งเป็นธรรมมีอารมณ์ แต่อีกส่วนหนึ่งเป็นธรรมไม่มีอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1342 ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า ญาณเป็นธรรมไม่มีอารมณ์หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้พรั่งพร้อมด้วยจักขุวิญญาณ พึงกล่าวว่ามีญาณหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า อารมณ์ของญาณนั้นมีหรือ สกวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น ญาณก็เป็นธรรมไม่มีอารมณ์น่ะสิ สกวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้พรั่งพร้อมด้วยจักขุวิญญาณ พึงกล่าวว่ามีปัญญาหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า อารมณ์ของปัญญานั้นมีหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น ปัญญาก็เป็นธรรมไม่มีอารมณ์นะสิ ญาณังอนารัมมณันติกถา จบ